ลองเบิ่งนะคะ เอาปากกาเคมีแจกเพิ่นแน่น้องมูตา กับดินกองดินสอเพื่อเพิ่นอยากเขียนอยากไอ้อันนี้ลงไปในกระดาษของเพิ่นนะคะ สิให้เวลา10 นาทีเริ่มจับเวลาวันนี้นะคะ ตอนนี้
ที่เป็นกว้างขวางมากนะครับ อาจจะไม่ติดลำน้ำ แต่ว่าอยู่ในพื้นที่ของเขตชลประทานก็ติดตรงนี้ได้นะครับ พื้นที่ติดน้ำแล้วก็ชลประทาน
เดี๋ยวเราช่วยเนาะ เท่าที่เดินแปลงทุกคนนะคะ แล้วก็โอ้ไม่ใช่ทุกคน <laughs> เดินแปลงมาเป็นบางคนก็คือ ไอ้ ห่างจากลำน้ำเป็น 3-4-5 กิโลเมตร แต่ว่ามันก็สามารถเป็นพื้นที่ที่เอ่อท่วมขึ้นมา เขาเรียกว่าพื้นที่ลุ่มเนาะนาบางคนก็จะไต่ลงมาตั้งแต่ นาโคกมานาดอน แล้วก็มาที่ราบลุ่มเนาะที่น้ำเอ่อท่วมถึงได้ แล้วก็ค่อยๆมาถึง อย่างเช่นนาเยีย นาเยียไม่รู้มาหรือเปล่าวันนี้เนี่ยติดลำโดมจริงๆนะนะคะอันนั้นคือติดลำน้ำเพราะกลุ่มติดลำน้ำมันจะมีจึ้งหนึ่งแต่พื้นที่ราบลุ่มที่น้ำเอ่อท่วมถึงน่ะจะมีเยอะ ตรงนี้ให้เราอุ้ย เกือบ ตรงนี้เป็นร่องที่จะตกได้ก็คือที่ราบลุ่มนะคะแล้วก็สแลดนิดนึงเป็นกลุ่มติดลำน้ำเพราะกลุ่มที่ราบลุ่มน้ำเอ่อท่วมถึงนี่มีนะคะมันก็จะเป็นถ้าแบ่งเส้นตรงนี้นะคะพอเข้าใจไหมคะอาการของที่ตัวเองนะคะ มีที่เขมราชหน่อยไม่แน่ใจบางแปลงหน่อยเดินเนี่ยไต่ขึ้นเขานิดนึงจำได้ไหมอเนก ที่เราไปแล้วก็เหมือนว่าทางขึ้นเขาไปเรื่อยๆอันนั้นก็ตีเป็นกลุ่มพ่นหน่อยซะ
จำได้ครับจำได้
<laughs> ก็คืออยู่ในกลุ่มโคกที่สูงแต่โคกที่สูงบางทีเป็นพื้นที่เรามันอาจจะไม่ติดชุมชนก็ได้กรณีเขมราชเนาะ แลนขึ้นทั้งโน่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทั้งคู่จังสีนะค่ะเพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ที่โคกแต่อันนี้พอดีเราจำลองภาพรวมให้เห็นนะคะ ก็ส่วนโคกส่วนดอนส่วนที่ลุ่มบางคนมีระบบป่าหัวไร่ปลายนาหมดได้นะคะค่ะ
โพสต์อิฐไหม
ครับ ครับก็คือมาฮอดที่นาคือ เฮ็ดการเกษตรเฉพาะหน้าแล้ง หลังน้ำท่วมตัวนั้น แล้วก็แบ่งเฮ็ดนาปังมาอีกครึ่งหนึ่ง แต่ว่าแปลงเกษตรถนนบ้าน แต่ว่าถ้าคือปี 63
เขียนชื่อครับเขียนชื่อแล้วก็ไปปักที่
กำลังเข้าแปลง
แต่ละช่อง
แปลงของเกษตร เป็นพืชผัก
ใช่ครับ
ไว้ที่ตรงที่ปัก
เราจะได้รู้ว่ามันอยู่พื้นที่ไหน
บ่ถึงครับ บ้านหลังลุ่มที่เฮ็ดอยู่หลังลุ่มครับขึ้นพื้นบ้านประมาณ60 เซน
เดียวกันนะครับ ดินก็เป็นสภาพดินทราย ของ ของแม่สำก็ มีทั้งดอนแล้วก็มีทั้ง ลุ่มนะครับพูดง่ายๆคือที่ลาดเอียง นะครับเก็บน้ำ ก็ไม่ค่อยจะอยู่เหมือนกันนะครับของคุณพ่อเสวกก็เป็นที่ดอนไม่มีแหล่งน้ำ ครับสภาพก็เป็นดินทราย นะครับก็ขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ฤดูฝนก็พอประทังบ้างนะครับอันนี้คือสภาพของ กลุ่มที่ต้องการแก้ปัญหาคือเรื่องน้ำโดยเฉพาะนะครับ ขอบคุณครับ
นะคะขอบคุณคุณพ่อท่านโชคนะคะ
ระบบนิเวศนะครับ กลุ่มของผมก็มีพี่สกล คุณกนกวรรณคุณจุ๊บแจงนะครับ แล้วก็คุณนภานะครับ ในของกลุ่มเรานี่ก็คือ ของสวนนาตะบัวนี่นะครับ จะเป็นโคกนมดอนนะครับ จะเป็นพื้นที่เอียง ลาดเอียงไปปลายนาจะเป็นก็มีน้ำท่วม บ้างเล็กน้อยก็คือเป็นน้ำเอ่อขึ้นมาจาก ลำห้วยนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของ การไหลของน้ำที่ไหลบ่าเข้ามานะครับ ส่วนของจุ๊บแจงนี่เขาก็น้องเขาจะมีสองแปลงนะครับ ก็คือมีที่ดอน โคกโดนดอนเนาะแล้วก็ที่ราบติดน้ำบ่ ไม่ติดน้ำเนาะ ก็มีสองแปลงนะครับ แปลงหนึ่งก็โนนดอนไม่น้ำก็ไม่ท่วม อีกแปลงหนึ่งก็เป็นน้ำ ตามธรรมชาตินะครับ ของคุณกนกวรรณนี่ก็คือ เป็นน้ำ ท่วมทุกแปลงครับ ก็อยู่ไร่ใต้นะครับ
นะคะ
ที่ราบติดน้ำ
อ๋อที่เราติดน้ำ
ครับของคุณกนกวรรณนะครับ
ค่ะ
ของส่วนพี่ สกลนี่หนักกว่าเพื่อนครับ ก็คือ จะติดกับ แม่น้ำมูลนะครับ
ค่ะ
ก็คือหลังน้ำท่วมแกก็ทำนา นะครับ
ทำนาปรัง
ทำนาปรังครับผม
อ่า
ก็แกจะหนักกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับใน
นอกจากบริบทพื้นที่นี้อาจจะได้คุยกันไหมคะเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้น
ก็ ส่วนมากก็พูด ของสกลจะหนักก็คือเรื่อง การฟื้นฟูหลังน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ก็ผลกระทบก็เสียหายนะครับ
อืมค่ะ
พืชการเกษตรนะครับ
ค่ะ
ก็โดยประมาณนี้ครับผม
ค่ะ นะคะ ผลกระทบนี้ก็
ไม่หนีไม่จ่าย แล้วตอนนั้นเราเจอผมคุยกับดร.ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแล้วเราคุยกันอยู่ที่ลายทองตอนนั้นดอกเบี้ยสูงมาก ดอกเบี้ยสูงไปอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ 20% ได้ครับผมว่าดอกเบี้ยสูงขนาดนี้นี่ขนาดกู้มา ขายยาบ้ายังขาดทุนเลยว่างั้นครับผม <laughs> และทำไมไม่ลดดอกเบี้ยนะครับ แล้วเงินบาทลอยตัว ตอนนั้นเราโดดจาก 27 บาทนะครับ ขึ้นไปสูงสุดสมัยบิ๊กจิ๋วขึ้นไปอยู่ที่ประมาณบาทละดอลลาร์ละประมาณ 68 บาทจนกระทั่งบิ๊กจิ๋วต้องประกาศลอยตัวเงินบาท แล้วก็ประกาศลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นคือสิ่งที่เราเจอมา สิ่งที่หมดที่พูดมาทั้งหมดนั้น เรามาเจออีกรอบหนึ่งก็คือตอน ภาวะที่เป็นโควิด โควิดนี่ก็ถือว่ารุนแรง แต่ว่าในแง่ของความรุนแรงมันก็มีความดีอยู่คือการที่โควิดมันหดตัวเศรษฐกิจหดตัวอย่างรุนแรงว่าสิ่งที่ได้รับการฟื้นฟูคือเรื่องของ สภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้นทันตาเห็น เพราะมันไม่มีการผลิตมันไม่มีการบริโภคมากทำให้ผลผลิตมันเติบโตขึ้น แล้วก็สิ่งแวดล้อมเกิดการฟื้นตัวนะครับ เราเห็นปรากฏการณ์ที่เราไม่เคยเห็นเกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเผื่อจะรักษาโลกนี้เอาไว้นะครับ เราจะต้องเคลื่อนย้ายมนุษย์ทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณเกือบ 5,000 กว่าล้านนะครับ ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น แล้วปล่อยให้โลกฟื้นตัว มันต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวอยู่ประมาณ 200 ปี กว่ามันจะกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิม นั่นคือว่าโลกนี้มันต้องไม่มีมนุษย์เลยนะครับ เอามนุษย์เราไปอยู่ที่อื่น มันก็เลยเป็นที่มาของหนังเรื่องหนึ่งที่มีการดีดนิ้วและทำให้มนุษย์ประชากรหายไปครึ่งหนึ่ง แล้วมีคนเปรียบเปรยบอกว่ามนุษย์เรานี่คือเชื้อ HIV ของโลกครับ เพราะว่าธรรมชาติของเชื้อ HIV นะครับคือ แผ่ออกไปอย่างรวดเร็วทำลายทุกอย่าง แล้วก็ทำลายภูมิคุ้มกันด้วย มนุษย์เราคือเชื้อ HIV ของโลกใบนี้ครับ เป็นตัวทำลายภูมิคุ้มกันทุกอย่างของโลกทำให้โลกเกิดการแปรปรวน นั่นคือสภาพสิ่งที่เราเจอมานะครับ ในขณะเดียวกันปีนี้เป็นปีแรกที่ผมเจออะไรที่มันส่งสัญญาณว่ามันไม่ปกติ ผมจัดรายการวิทยุมานะครับ แม้แต่ว่าช่วงโควิด หรือว่าช่วงที่เราถูกปิดสถานีไปประมาณ 6 เดือนนะครับ สปอนเซอร์อยู่กับเราครับ ยอมจ่ายเงินให้เราเดือนละ 5,000 โดยที่เราไม่ได้ออกอากาศ แต่ว่าเราออกออนไลน์แต่เขายอมจ่ายให้ แต่มาปีนี้เขามีสัญญากับเราปีหนึ่งนะครับ แต่เขาขอถอนสปอนเซอร์ หลายราย ผมไม่ถามว่าทำไมถึงต้องถอน เพราะเราติดตามผมว่าเราเข้าใจ จะอยู่ขอถอนแล้วก็ขณะเดียวกัน เราพบว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นปี 40 กับปีนี้มันต่างกัน ปี 40 มันเกิดขึ้นจากข้างบน คือเกิดจากคนที่เป็นอยู่ที่ top เป็นผู้อุตสาหกรรม ข้างล่างได้รับผลกระทบค่อนข้างจะน้อย อีสานเราก็ได้รับผลกระทบจากปี 40 แต่ว่ามันเป็นการล้มบนฟูก เพราะว่าบ้านเรานี่พึ่งพาเรื่องของเกษตร แต่ว่าปีนี้มันกระทบจากข้างล่าง แล้วไปสู่ข้างบน เพราะภาวะหนี้ครัวเรือนที่สูงมาก ตอนนี้หนี้ครัวเรือนของเราอยู่ที่ประมาณ 92% ความหมายคือว่าเรามีรายได้ปีมันทำให้กำลังซื้อมันหดหายไป เศรษฐกิจขายของไม่ได้ ผมคุยกับคนแต่ละคนทั้งที่เป็นคนที่อยู่ข้างบนเป็นประธานหอการค้า เป็นพ่อค้า เป็นคนขายของ ทุกคนพูดตรงกันว่าปีนี้ ผิดปกติมากกว่าทุกปี และไม่หนำซ้ำนี่คือเรื่องเศรษฐกิจนะครับ มันกระทบตั้งแต่ชั้นล่างตรงกลางและขึ้นไปข้างบน มันเกิดอะไรขึ้น ในขณะเดียวกันเราเจอภาวะโลกเดือดโลกร้อน ทำให้ทุกอย่างแปรปรวน วันนี้ก็เลยเป็นวันหนึ่งที่เราจะได้คำตอบจากการเสวนานะครับว่าแล้วเราจะต้องปรับตัวอย่างไรกับภาวะที่เป็นอย่างนี้ในจะเรื่องเศรษฐกิจในจะเรื่องสังคมความรุนแรงที่เกิดขึ้นจู่ๆทางด้าน โดนัลด์ทรัมป์โดนยิงลอบยิง sniper แต่เสียดายนิดนึงคือ sniper เป็นมือฝึกหัดเลยพลาดไปนะครับผมอันนี้ไม่ได้หมายความว่า <laughs> เสียดายที่ไม่ใช่มืออาชีพ นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดนัลด์ทรัมป์กลับมาเป็นประธานาธิบดีของอเมริกานะครับ ความรุนแรงของสงครามการค้าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าสีจิ้นผิง ประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนนะครับแล้วไม่ปรากฏตัวเขาบอกว่าน่าจะเจอภาวะสุขภาพคือสมองตีบเป็น stroke นะครับผลสุดท้ายสำนักข่าวซินหัวต้องเอาภาพของสีจิ้นผิงนี้มาปรากฏตัว ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้เพื่อให้รู้ว่าสิ่งที่เราเจอในปีนี้มันไม่เพียงแค่สภาพอากาศทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองสงครามกำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเยรูซาเล็มไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางยูเครนรัสเซียยังไม่จบแล้วก็ยังเจอปัญหาของทางด้าน ฮ่องกงกับจีนด้วยนะครับแล้วจีนกับไต้หวันแบบนี้ครับ เหนื่อยเหมือนกันครับผมเหนื่อยเพราะว่าเหนื่อย แล้วเรามาเจอภาวะโลกเดือดและเป็นภาวะที่เมื่อสักครู่นี้สรุปว่ามันไม่ได้เกิดจากเพียงแค่คนใดคนหนึ่งแต่มันเกิดจากฝีมือของทุกคนโดยที่เรารู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็วันก่อนนี้ผมร่วมประชุมกับแบงก์ชาตินะครับสาขาตะวันออกเฉียงเหนือ มันเจอโจทย์หนึ่งที่ผมอึ้งเหมือนกันผมไม่คิดว่ามันจะเป็นโจทย์ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เขาบอกว่าตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นหนี้สินครัวเรือนที่เพิ่มมากขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไร เขาบอกว่าเป็นเพราะ ทัศนคติของคน ซึ่งเป็นเรื่องที่แก้ไขยากด้วย เราพบว่านะครับ คนเราก่อหนี้สินครัวเรือนนี้ 92% เพราะ มีความคิดคือทำเกษตร ไม่ได้ทำเกษตรเพื่อหวังผลผลิต แต่ทำเกษตรเพื่อหวังเงินตราจากภาครัฐของการช่วยเหลือจากภาครัฐทำนาไม่ได้หวังข้าวแต่ว่าหวังไร่ละเท่าไหร่นะฮะ ไร่ละพัน เพราะฉะนั้นข้าวมันจะมากจะน้อยกูไม่ได้หัวซาอะไรทั้งสิ้นนะฮะขอเพียงแค่กูได้ไร่เพียงแค่ไร่ละพันนะครับ มันกลายเป็นว่าเราทำนาไม่ได้หวังข้าวในขณะที่คู่แข่งของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นลาวกัมพูชาและก็เวียดนามตอนนี้ผลผลิตต่อไร่สูงกว่าประเทศไทย เวียดนามนั้นมีผลผลิตต่อไร่นะครับประมาณไร่ละประมาณ น่าจะเขาบอกว่าประมาณพันกว่า เขาใช้ว่าพันกว่ากิโลกรัมใช่ไหมฮะ และของเราอยู่ที่อีสานเราอยู่ที่ประมาณ 300-400 นะครับเมืองไทยเราอยู่ที่ประมาณ 600-800 แต่ว่าของเวียดนามตอนนี้ขึ้นไปพันกว่าด้วย พูดง่ายว่าเราแพ้ลาวแพ้กัมพูชาแพ้เวียดนามเพราะเวียดนามเขามีการคิดค้นนวัตกรรมพันธุ์ข้าวเขาเปลี่ยนแปลงพันธุ์ข้าวโดยตลอดแต่ของเราปลูกข้าวเพื่อหวังไร่ละพัน แล้วเราจะไปต่อได้อย่างไรทีนี้ครับ โชคดีที่มีพวกเรานั่งอยู่ตรงนี้ ที่เราเตรียมตัวที่จะรับมือ แล้วก็รับมือมีผู้รู้มาให้ข้อแนะนำ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้เราเห็นภาพแล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทีนี้มันเป็นภาพรวมของทั้งประเทศของโลกนะครับ วันนี้ผมคงจะขอแนะนำว่าผู้ที่มาร่วมให้ความรู้กับเราเป็นการแลกเปลี่ยนกันท่านแรกนะครับ ก็คือท่านดร.จตุพรเทียนมาท่านอยู่ที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์จากทางด้านมหาวิทยาลัยมหาสารคามขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ด้วยนะครับผม ท่านที่สองคือคุณวันดีอุวิทัศน์นะครับเกษตรกร PGS กินสบายใจที่อำเภอบุณฑริกครับ ครับ แล้วก็ท่านที่สามก็คือทางด้านคุณ ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขอโทษนะครับเพราะว่าชื่อท่านอ่านยากมากเลยนะครับ พิทถากรภูริทรัพย์ธาดาใช่ไหมครับผมครับ โทษนะฮะเดิมทีชื่ออะไรครับผม ชื่อเดิมชื่อว่า ผมว่าชื่อเก่านี่จะไม่ง่ายกว่า <laughs> อันนี้ผมขอบอกนะว่า จริงๆแล้วหลักของการตั้งชื่อนะคือเดี๋ยวนี้หลายคนมีค่านิยมสายหมู่ คือต้องนับตัวเลขรวมกันแล้วต้องได้ประมาณกี่ตัวเลขนะครับ แล้วมันชื่อว่าจอมพลปครับ ปจุดนั่นเองครับผมเห็นไหมอยู่ตั้ง14 ปีครับ อันนี้ท่านชื่อยาว แล้วแม้แต่สินค้านะสินค้านี่สินค้าชื่อยาวนี่ขายไม่ดีนะครับ ชื่อสั้นๆขายดี เห็นไหมแต่ก่อนนี้เรามีคู่แข่งคือเป๊ปซี่กับโคคาโคล่าเป๊ปซี่ขายดีกว่าโคคาโคล่าครับเขาวิจัยแล้วบอกว่าชื่อมันยาวไป เราวิ่งมาเหนื่อยๆนะเขามาสั่งซื้อของเดียว ตลาดหน้าเขียว <laughs> และอีกท่านหนึ่งนี่ครับมาที่ทางด้านคุณพันเนเสมอภาคครับตอนนี้เป็นที่ปรึกษาของจิตสบายใจเรานะครับ โอเค ผมขออนุญาตนั่งนะคือจริงแล้วผมเคยย้ำอยู่เสมอผมนี่ระหว่างนั่งกับยืนไม่ค่อยต่างกันมากครับผม <laughs> ทีนี้เราก็คงจะเริ่มต้นอยากให้อาจารย์พันในพื้นที่มีสะท้อนอะไรออกมาว่าโลกเดือดแล้วแล้วเราต้องปรับตัวอะไรเป็นตัวสะท้อนออกมาครับเชิญครับ แล้วก็แนะนำตัวเองด้วยว่าทำงานอยู่ที่ไหนนะครับ แนะนำตัวเองก่อนนะครับผม ครับโชคดีนะทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ย
ก็คือเมื่อปี 2565 นะคะ ก็คือ ภาพที่เห็นท่วมจนเหลือแต่หลังคาไอของเถียงนานะคะ อันนั้นก็คือสภาพของพื้นที่นะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ ได้ร่วมมือกับ เขาเรียกว่าบริษัท Lissenfield แต่ทำเรื่องของ อยากให้เขาพัฒนา AI มาช่วยเรื่องของทั้งเรื่องของสภาพอากาศและช่วยเรื่องระบบเกษตรเรื่องของการทำฟาร์มของเราเนาะบางคนอาจจะได้เคยรู้จักที่มีอาสาสมัครทั้ง ญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์แล้วก็ประเทศไทยที่จะมาช่วยกันนะคะก็ถือว่าช่วยงานกันตรงนี้อยู่เป็นเขาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรอินทรีย์อันนี้คือส่วนที่แต่ว่า ที่ทำมานานแล้วก็ยังทำต่อเนื่องก็คือเป็นคณะทำงาน โครงการจัดตั้งก่อตั้งนะคะแล้วก็เป็นโครงการจัดตั้งสถาบันเกษตรอินทรีย์จังหวัดอุบลราชธานีที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ช่วยกันผลักดันมาอย่างต่อเนื่องกว่า10 ปีนะคะยังเพิ่งเป็นโครงการจัดตั้งอยู่ค่ะอาจารย์ <laughs> ก็นี่คือที่ทำมายาวนานนะคะแต่เป็นระยะฟักไข่ ทีนี้ก็เริ่มจากไอ้ของว่าอุบลเราเป็นยังไงเนี่ยก็เราเจอหนักๆเนี่ย เอาล่าสุดเลยเนาะปี65หลายคนก็ร้องกันว่าอุ้ยอาการหนักแล้วแต่ก่อนจะถึงปี65ปี62แค่ย้อนไปแค่3ปีเองเนาะเราก็ท่วมหนัก ที่สำคัญก็คือว่า ปีนี้เราเจออะไรนะคะก็ ขอสไลด์ต่อไปด้วยนะคะก็คือปีนี้ที่เราเจอนะคะ ก็ หลายคนวัดอุณหภูมินะคะในกลุ่มนี้เนี่ยเราช่วยกันเนี่ย ปีก่อนๆนี่อยู่ที่ประมาณ42องศาเนาะปีนี้เลยใช่ไหมคะอุณหภูมิมากกว่า42องศาที่วัดเองที่บ้านหนองจานแถวหน้าศาลากลางใหม่อำเภอเมืองเนี่ยมีบางวันแตะเกือบ43แต่จะไปแตะช่วงบ่าย3ถึงบ่าย4โมงเย็นเนาะแล้วก็ลากยาวไปถึง6โมงเย็นจนตอนนี้วัดไปวัดมารู้เลยว่าถ้าเช้าขึ้นมาเริ่มที่7โมงเนี่ย29 30เนี่ยทะลุเลยค่ะก็คือมากกว่า42องศาแต่ทั้งประเทศที่พูดกันก็คือไป44-45องศาในปีนี้แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ย อ้างอิงถึงคุณสุชัยเจริญมุขยนันท์ในไลน์นี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแก้ปัญหาเรื่องของอากาศร้อนยังไงทั้งสุขภาพแล้วก็การเกษตรส่วนในการเกษตรของเราเนี่ยหลายฟาร์มที่เคยผลิตได้600ตันต่อ600กิโลต่อสัปดาห์เนาะก็เดือนละเป็นตันมาพังวืดเลยนะคะแล้วก็อย่าง คุณเพนเนี่ยทำมะเขือเทศกำลังว่าอุ้ย อีก3วันเก็บจะได้รสชาติดีเจออุณหภูมิสูงเนาะก็คือค่าความหวานเปลี่ยนแล้วคุณสมบัติของพืชที่จะขายให้เป็นมะเขือเทศเชอรี่หวานก็เปลี่ยนคือแล้วก็หลายคนเนี่ยปลูกพืชผักหดหายจนต้องเปลี่ยนมาเพาะต้นกล้าไม้ เป็นแบบนี้คือความร้อนทั้งมิติสุขภาพแล้วก็มิติเกษตรเนี่ยปีนี้หนักพอเจอความร้อนอยู่ดีๆเนาะ ก็ต่อค่ะ เจออะไรคะช่วงเมื่อกี้เนี่ย ตั้งแต่วัดอุณห ปริมาณน้ำฝนมาต่อเนื่องกว่า3ปีนะคะ วันที่15ทะลุค่ะ คือทะลุกระบอกวัดที่มี200มิลลิเมตรเนี่ยแป๊บเดียวทะลุก็คือว่าตกจาก4ทุ่มของคืนวันที่14แล้วก็มาบ่ายโมง 20ไป200แล้วต้องรีบเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเพราะมันจะล้นกระบอกแล้วก็ลองวัดต่อมาถึง5โมงเย็นไป230มิลลิเมตรซึ่งไม่เคยมีค่ะ19ชั่วโมง ที่ต่อเนื่องพอวัดมาถึงเช้าเพิ่มไปเป็นอีก 248 คือมันตั้งแต่วัดมา3 ปีที่บ้านเนาะ 3-4 ปีไม่เคยเจอแบบนี้ มันก็ย้อนไปว่าอุ้ยมันส่งสัญญาณจริงแล้วนะที่เขาบอกว่าโลกรวนโลกเดือดแล้วก็ความแปรปรวนนี้สุดขั้วนะคะสะท้อนต่อมาค่ะขอภาพถัดไปนะคะก็คือ วันนั้นนะคะตกยังไง 5 โมงเย็นมันก็มีช่วงซานิดนึงวิ่งลงไปที่นาค่ะนาเพิ่งจ้างดำเสร็จวันที่14เย็น มันตก 4 ทุ่ม 14ใช่ไหมคะข้าวที่ดำใหม่ต้นกล้าที่ดำใหม่นะมันไปอยู่ใต้น้ำทันที <laughs> คือ แล้วก็ให้คุณน้าทำใช่ไหมคุณน้าก็พยายามที่จะไปหาคนมาสูบน้ำนะ แต่ก่อนที่จะทำน่ะขอบอกสูบน้ำเข้า แต่พอผ่านไปแป๊บเดียวอาจารย์ขอสูบน้ำออก แล้วก็เมื่อเจอในพื้นที่เดียวกันคนสูบน้ำก็ไม่ว่างค่ะเพราะว่าต้องช่วยตัวเองนั่นคืออาการนะคะก็ถัดไปค่ะ ขอสไลด์ช่วงนั้นก็คือว่าเราก็ดูว่ามันไม่น่าจะเจอฝนหนักขนาดนี้ขนาดเพาะเราเริ่มเพาะพันธุ์เน่าค่ะเพราะมันไม่ได้หนักวันเดียวนะตอนนี้ยังต่อเนื่องมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอสไลด์ต่อไปค่ะ ย้อนนิดนึงพืชที่ปลูกใหม่ที่จุกเอาไปให้นะคะน้ำก็ขังเดี๋ยวต้องหาคนไปรื้อทีนี้วัดมาตลอดจะเห็นใช่ไหมคะว่ามันพุ่งพรวดซึ่งมันตรงกับที่เขาคุยกันคือจำนวนวันฝนตกจะน้อยลงค่ะเขาคุยกันมานานแล้วแล้วก็จำนวนแต่วันที่ตกหนักเนี่ยจะมากขึ้นก็คือแห้งอยู่ดีๆเหมือนพืชน็อกคลื่นความร้อนเข้ามาแทรกแล้วมันจะเทคืนลงมาก็คือพืชผักที่เรากำลังปลูกใหม่ช่วงต้นฤดูฝนเราลงกันก็จะเสียหายมันก็จะเจอแบบนี้แล้วก็เป็นระยะที่ ต่อเลยค่ะเขาเรียกว่าแปรปรวนสุดขั้วสะท้อนความเหวี่ยงของอากาศสุดขั้วนะคะเพราะขณะช่วงวันอังคารที่ผ่านมาเนาะวันจันทร์นี้ฝนยังต่อเนื่องวันอังคารหยุดนิดนึงใช่ไหมคะมันมีคลื่นความร้อนแทรกเข้ามานิดนึงนะคะ จริงๆจะบอกความชื้นสัมผัสอะไรด้วยแต่ว่าคุณสามัคคีช่วยบอกว่าเครื่องเราอาจจะวัดผิดความชื้นสัมผัสควรจะถึง45แต่ความชื้นสัมผัสเราอยู่ที่42ทั้งที่ฝนหนักเราก็เลยโอ๊ยอาจจะเอ๊ะแต่ว่าอุณหภูมิไม่พังเครื่องมันจะพังเฉพาะความชื้นสัมผัสเหรออาจจะต้องหาคำตอบแต่ว่าคลื่นความร้อนมันแทรกเข้ามานี่ก็จะเห็นว่าอาการของพืชที่ช็อกคนก็ช็อกเนาะสัตว์ก็ช็อกแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดปรากฏการณ์ขึ้นแล้วนะคะก็อยากให้เห็นว่าอุบลราชธานีสะท้อนอากาศสุดขั้วแล้วมันตอบกับข้อมูลได้เลยว่าจังหวัดอุบลเนี่ยใน10จังหวัดของประเทศไทยเราอยู่1ใน10ที่เสี่ยงมากที่สุดนะคะแล้วก็สถานการณ์เราจะนอกจากปริมาณฝนที่มากที่สุดเดี๋ยวอาจารย์ก็จะให้ข้อมูลเรายังเป็นพื้นที่รับน้ำเนาะเราคุยกันตั้งแต่ปี62 65ที่ไอเนี่ยก็แล้วก็ยังมาเจอทุกฤดูชาวเกษตรแบบเราเนี่ยก็คงต้องตั้งหลักกันให้ดีค่ะ
ผมว่าน่าจะชัดเจนนะฮะ มันจะมีปรากฏการณ์หนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในปีนี้เขาเรียกว่าเป็น ระเบิดฝน อันนี้ผมเพิ่งได้ศัพท์ใหม่นะฮะจากอาจารย์เสรี เป็นเขาเรียกว่าเป็นเรนบอมระเบิดฝนคือมันมาตกลงแบบหาใหญ่ครั้งเดียวแล้วก็หาย เหมือนกับสึนามิคล้ายๆสึนามินะฮะเขาเรียกว่า เรามีสึนามิจากท้องทะเลอันนี้สึนามิจากท้องฟ้ามาพรวดเดียวแล้วก็ตกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ท่วมแล้วก็หายไปคือเขาเรียกว่าเป็นระเบิดฝน ซึ่งเพิ่งเจอเป็นครั้งแรกนะฮะศัพท์ตัวนี้อาจจะยังไม่ใช่เป็นศัพท์ที่เป็นทางการนะแต่ว่าเขาเรียกว่าระเบิดฝนเหมือนกันครับผมนะฮะมันเทลงมาอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สอดคล้องกับข้อมูลของทาง